จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 2 และแน่นอนค่ะว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลของติ๊กสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมการออกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลในศึก Monday Night เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่แฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ย โอ้โห ได้ตื่นเต้นกันตลอดทั้ง 90 นาทีเลยนะคะ ก่อนเกมค่ะ ต้องบอกว่าความพร้อมเนี่ย เป็นไปตามที่สื่อได้มีการรายงานออกมาก่อนหน้าว่าอลิซิส แมคอลิสเตอร์ไม่ได้เดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีม ส่วนสาเหตุนะคะ ไม่ใช่อาการบาดเจ็บใดๆค่ะ น่าจะมาจากภรรยาของอลิซิส แมคอลิสเตอร์ใกล้คลอดนะคะ ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยจะต้องไปเฝ้าภรรยาในช่วงเวลาสำคัญที่ลูกน้อยกำลังจะลืมตาดูโลกนะคะ ส่วนแบ็คขวาค่ะ อย่างเจอร์มี่ฟิมปงเนี่ยค่ะก็คือไม่พร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าจะกลับมาอีกทีเนี่ยก็คือเป็นช่วงหลังพักเบรกสัปดาห์ทีมชาตินะคะ หรือช่วงพักเบรกสัปดาห์ทีมชาติราวๆนั้นเนี่ยค่ะเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลยังได้ทางด้านของไรอันกราเฟนแบกที่พ้นโทษแบนกลับมา แล้วต้องบอกว่าเกมนี้ไรอันกราเฟนแบกเกือบที่จะโดนแบนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนใบแดงไปตั้งโดนใบเหลืองนะคะ ไปตั้งแต่นาทีที่ 8 เลยนะคะทำให้เขาเนี่ยต้องเล่นอย่างระมัดระวังตลอดทั้ง 90 นาทีค่ะ ส่วนเกมนี้นะคะ พอไม่มีอลิซิส แมริสเตอร์ค่ะ ทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะ เลือกที่จะ ส่งทางด้านของเคอร์ติสโจนลงไปเล่นในแดนกลางนะคะ โดยกลาง 3 คนก็จะมีเคอร์ติสโจน มีเวียตนะคะ มีไรอันกราเฟนแบกส่วนสุดหล่อโซโบสไลค่ะ โดนถอยลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาจำเป็น เหมือนอย่างที่เจ้าตัวเคยเล่นในช่วง pre-season นะคะ ซึ่งบอกว่าพอเริ่มเกมมาค่ะ 30 นาทีแรก หรือเรียกได้ว่า 45 นาทีแรก เป็นเกมของนิวคาสเซิลนะคะ พวกเขาโอ้โห ดุดันมากทุกคน ดุดันทั้งการเข้าบอล ดุดันทั้งการเล่น pressing สูง บีบไว ครองเกม คือเกมเนี่ย แทบ 45 นาทีแรกเป็นของนิวคาสเซิลส่วนใหญ่ พวกเขาใช้วิธีการบีบเร็วนะคะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต่อบอลไม่ได้เสียบอลก็ง่ายนะคะ คือลิเวอร์พูล 30 นาทีแรกไม่สามารถตั้งเกมของตัวเองได้เลย แต่ต้องบอกว่าข้อดีของลิเวอร์พูลในครึ่งแรกคือ ลูกผีจับยัดค่ะทุกคน คือมันเป็นจังหวะที่นิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็บีบบีบบีบเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลแบบเหมือนพอได้บอลที่จะสวน คือที่ผ่านมาเนี่ยโดนสวนคือพอจะสวนปุ๊บเนี่ยมัน นิวคาสเซิลเขาเข้าซ้อนเข้าซ้อนนะคะทำให้นักเตะลิเวอร์พูลเล่นยาก แต่จังหวะนั้นทุกคนต้องบอกว่าเป็นการยิงไกลของไรอันกราเฟนแบร์กค่ะ บอลมันแอบฉลับเล็กๆนะคะ ก่อนที่บอลจะไปฉลับเข้าเสาในชนเสาใน เข้าประตูตัวเองไปทำให้ลิเวอร์พูลบุกไปนำนิวคาสเซิลในครึ่งแรกนะคะ อยู่ที่1-0 แล้วก็ต้องบอกว่าในเกมนี้มีใบแดงด้วยนะคะ เกมนี้ค่ะ ทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนนะคะ ไม่รู้ว่าคึกด้วยเสียงเชียร์อะไรใด ๆนะคะ หรือด้วยความพอเป็นเกมในบ้านจริงๆต้องชื่นชมนะ เพราะว่าเสียงเชียร์แฟนนิวคาสเซิลเนี่ยก็คือกระหึ่มมากทุกคนมันอาจจะแบบกระตุ้นอารมณ์จริงๆขนาดเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลแบบเชียร์ได้ดุดันเชียร์โหดอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นจังหวะที่เรียกได้ว่า ไม่น่าเล่นเลยของแอนโทนีกอร์ดอน คือพลาดเป็นจังหวะที่แบบพลาดเอง แล้วมันไม่มีอะไรเลย เขาเลือกที่จะเข้าบอลจากด้านหลังของเฟอร์จิลฟานไดนะคะ แล้วเป็นการที่ยกค่อนข้างสูงน่าจะเกือบถึงเข่าอ่ะ ถ้าเห็นแบบว่าภาพที่ถูกปล่อยออกมานะคะ คือเปิดปุ่มใส่เข้าด้านหลังใส่นะคะ แล้วกลายว่าโชคดีมากๆทุกคนที่เฟอร์จิลฟานไดไม่ได้รับบาดเจ็บในเกมนี้ ตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินให้เป็นใบเหลืองนะคะ ก่อนที่ VAR จะมีการค้าน สุดท้ายค่ะ ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ไซมอนฮูเปอร์ซึ่งเป็นผู้ตัดสินในเกมนี้นะคะ ก็มีการวิ่งไปดูจอเอง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าพอไซมอนฮูเปอร์จะไปดูจอเอง ผู้เล่นนะคะ บางคนเข้ามาไซมอนฮูเปอร์ก็ส่งสัญญาณนะคะ บอกว่า stop อยู่ตรงนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนเข้าไปดูเองคือห้ามเข้ามากดดันใดๆผู้ตัดสิน แล้วก็มันเป็นการเช็คแบบว่า serious foul นะคะ สุดท้ายค่ะ ทางด้านของไซมอนฮูเปอร์นะคะ เลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นใบแดงแทนนะคะทำให้แอนโทนีกอร์ดอนถูกไล่ออกก่อนจบครึ่งแรกทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยในครึ่งแรกเหลือผู้เล่น 10 คน แล้วก็ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 1 ลูกด้วยกันค่ะ ส่วนเริ่มเกมมาค่ะ ประมาณ 30 วินาทีทุกคนลิเวอร์พูลได้ประตูที่ 2 นะคะ คือได้ประตูที่ 2 คือแบบเร็วมากๆนะคะ คือเราก็งงว่าเฮ้ยแบบบางคนเอาจริงๆนึกว่าบางคนยังดูไม่ทันลูกนี้เลย แม้แต่กระทั่งอาร์เนอร์ สล็อตออกมาคือลูกทีมยิงประตูไปแล้ว จังหวะที่ลูกทีมยิงอาร์เนอร์ สล็อตไม่เห็นนะคะ ซึ่งก็แอบขำอยู่ในจังหวะนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่านิวคาสเซิลเขาจะเหลือผู้เล่น 10 คน แต่เขายังสามารถกดดันลิเวอร์พูลได้ทุกคนคิดดู ก็คือกดดันจนได้ประตูตีไข่แตกนะคะ มาจากกิมาไรส์นะคะ แล้วก็ประตูที่ 2 มาในช่วงนาทีที่ 88 นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ลิเวอร์พูลคือแบบโชคดีมากๆ อีกนิดนึงทุกคนในช่วงต่อเวลาพิเศษในช่วงการต่อเวลามันจะหมดแล้ว นี่คือไพ่ใบสำคัญมากๆที่อาร์เนอ สล็อตเลือกจะ ส่งลงมานั่นคือเจ้าหนูริโอค่ะทุกคน เจ้าหนูริโอสามารถทำประตูได้ในนาทีที่ 99 จุดกี่วินาทีไม่รู้อีกนิดนึงอะคือมันต่อเวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ อีกนิดนึงคือจะหมดเวลาอยู่แล้วแต่ต้องบอกว่าอันนี้ชื่นชมผู้เล่นของลิเวอร์พูลทุกคนเลยนะคะ ถ้าหากว่าทุกคนเห็นน่ะ คือจากภาพจะเห็นว่าการต่อบอลน่ะมันมีไม่กี่คนภาพวิดีโอที่เราเห็นเนาะแต่มันมีภาพมุมที่แฟนบอลในสนามเขาถ่าย คือลิเวอร์พูลต่อบอลครบ 11 คนทุกคน คือแบบมันเป็นจังหวะที่อะนิวคาสเซิลเขาก็ปล่อยด้วยแหละอาจจะชะล่าใจด้วยความอาจจะรอตั้งรับ คือไม่ได้มีจังหวะการเข้าบีบก่อนหน้านี้ก่อนที่บอลจะเข้าใกล้กรอบเขตโทษนะคะ สุดท้ายคือเป็นเจ้าหนูริโอค่ะ จริงๆ อันนี้ต้องชื่นชมในส่วนของโซโบสไลเหมือนกันนะคะโซโบสไลหลอกผู้เล่นของนิวคาสเซิลแล้วปล่อยให้บอลเนี่ยถึงเจ้าหนูริโอ จากภาพจากวิดีโอจากคลิปที่เราเห็นในกล้องถ่ายทอดสดอะเหมือนกันมุมมันจะไม่ยากแต่พอมุมที่เป็นมุมจากแฟนบอลถ่ายจากสนามมาทุกคน คือมุมมันแอบยากนะ มุมแอบยากคือต้องแบบต้องยิงด้วยความมั่นใจจริงๆนะคะ สุดท้ายคือเจ้าหนูริโอสามารถทำประตูแรกอย่างทางการได้ในศึกพรีเมียร์ลีกกับทีมชุดใหญ่ในวัย 16 ปีนะคะ แล้วก็เป็นประตูสำคัญมากๆ นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ริโอช่วยชีวิตไว้ในหลังจากช่วง pre-season นะคะ ก็อ่ะมาช่วยชีวิตในเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเช่นกันนะคะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ถึงถิ่น 3-2 เป็นการชนะที่เรียกได้ว่าโอ้โห แทบจะหอบจับนะคะ คือแบบแฟนลิเวอร์พูลคือแบบตะคริวกินอะในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าในเกมนี้นะคะ ยกว่าให้เป็นเกมระดับ 5 ดาวกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นเกมที่สนุกมากๆ มันมากๆ อย่างหนึ่งที่ติ๊กต้องชื่นชมอย่างที่บอกค่ะว่าขอชื่นชมแฟนนิวคาสเซิลเลยคือเสียงเชียร์ของพวกเขากระหึ่มทำให้มันแบบให้นักเตะของพวกเขาอ่ะมันมีแรงฮึดมากๆนะคะทำให้เกมนี้พวกเขาทำได้อย่างดีถึงแม้ว่าจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คน เอาจริงนะการเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนแล้วสามารถทำประตูใส่ลิเวอร์พูลถึง2ลูกด้วยกันน่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่พวกเขาสามารถทำได้ถึงแม้ว่าในเกมนี้จะจบด้วยความพ่ายแพ้ก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงในเกมนี้มากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของผู้ตัดสินคือในเกมครึ่งแรกอ่ะเอาจริงๆนะมันเปิดมาด้วยการที่ ผู้เล่นของนิวคาสเซิลติ๊กจำไม่ได้ว่าโจลิงตันหรือใครนะคะยกเท้าสูงซึ่งอันนั้นน่ะไซมอนฮูเปอร์ก็ปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป่าหยุดเกมเนี่ยก็ปล่อยผ่านไม่ได้มีการแจกใบลงใบเหลืองอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีจังหวะของ คีเรนทิปเปียนะคะถึง2จังหวะอันนั้นก็ปล่อยไม่ได้มีการให้ใบเหลืองแต่จังหวะของลิเวอร์พูลเอาจริงๆนะคือใบเหลืองอะคือยอมรับว่าการเข้าบอลอะไรอย่างเงี้ยด้วยความคือพอโดนบีบมันอาจจะเล่นไม่ละเอียดอันนี้คือเรายอมรับในเรื่องของฟาวล์ในเรื่องของใบเหลืองแต่ในมุมติ๊กที่แค่รู้สึกว่า ไซมอนฮูเปอร์อ่ะเหมือนนกหวีดหวานมาฝั่งลิเวอร์พูลเกินไปในครึ่งแรกนะคะ คือในครึ่งแรกหวานเป่าอยู่เกมบ่อยมาก มันก็เลยทำให้เกมเนี้ยแอบมีความสะดุดนิดนึง ถ้าสมมติว่าบอลมันไหลลื่นมากกว่านี้เนี่ย มันน่าจะสนุกกว่านี้ ซึ่งจริงๆออฟต้าเขาได้มีการเปิดเผยออกมานะคะ ว่าการเป่าฟาวล์ของไซมอนฮูเปอร์อะ ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คือเท่าที่จำได้คือเป็นการเป่าฟาวล์ที่มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในเกมสัปดาห์ที่ 2 นะคะ เป็นการเป่าฟาวล์มากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาสรุปตารางคะแนน top 3 ในตอนนี้นะคะ ก็คือ 3 ทีมค่ะ มีแต้มเท่ากันนะคะ ก็คืออาร์เซนอล สเปอร์ แล้วก็ลิเวอร์พูลนะคะ เรียง 1 2 3 ตามนี้เลยนะคะ ประตูได้เสียอาร์เซนอลดีกว่านะคะ เก็บ 6 แต้มเท่ากันในขณะที่อันดับที่ 4 นะคะนี่มีเชลซีนะคะ ก็เก็บได้ 4 แต้มอีกทีมหนึ่งที่จำไม่ได้ว่าทีมไหน อันนี้ก็คือข่าวที่เอามาเล่าสู่ทุกคนฟังวันนี้ค่ะ